สวัสดีครับผมบอสชนะกัน และตอนนี้เราอยู่ที่งาน Elle Fashion Week สองพันสิบสาม Spring Summer ครับ
All around the world, people want to be loved. All around the world, they're no different than us. All around the world.
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่งาน Elle Fashion Week สองพันสิบสาม Spring Summer แล้วนะครับ อยากจะบอกเหมือนกันว่าปีที่แล้วผมก็มาเดินเหมือนกัน ไม่ค่อยอยากจะโม้เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เรามีรูปมาให้ดู เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้มาเดินแบบแต่อย่างใดนะฮะแต่วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นนะครับว่าที่นี่เขาจะแต่งตัวกันชิคขนาดไหนเราไปดูกันเลย
Yeah. Okay. Once again, the dynamic duo's back at it. <laughs>
สวัสดีครับไม่ทราบว่านี่ใครครับ
เตเต้ครับ
อ่านี่ฮะ
บลูค่ะ
In life we pay for change. Let's make it.
โอเคครับวันนี้ทั้งสองคนมาในสไตล์ที่เหมือนกันหรือเปล่าฮะ
คนละสไตล์ค่ะไม่ได้
คนละสไตล์นะเอ้ยเห็นขาวๆดำๆเหมือนกันนี่มันเป็นในสไตล์แบบไหนครับ
เอ่อง่ายๆแค่ casual
ง่ายๆสบายๆสบายๆใช่ไหมฮะอันนี้นะครับ
แล้วก็ซื้อชุดวิทยาวัฒน์ใส่ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วก็เอ่ออยากทราบนิดนึงนะครับถ้าแบบว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเอ่อ Runway ได้เนี่ยอยากให้ไปที่ไหน
พารากอน
ที่เอ่อ Runway สุวรรณภูมิแล้วกันใหญ่
สุวรรณภูมิ
Runway สุวรรณภูมิแล้วกันใหญ่ สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิอ๋อเดินไปมีบรรยากาศเครื่องบินผ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคว่าไปนะ <laughs> อีกคนหนึ่งครับ
ก็พารากอนนะคะ
พารากอน
ตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะพวก Couture อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้จัดที่นั่น
อ่ะ อ๋อพารากอนนี่คือข้างนอกหรือข้างในฮะ
ข้างในดีกว่าข้างนอกร้อน
โอเคเข้าใจเหมือนกันเลยนะฮะโอเคแล้วขอทิ้งท้ายไว้สำหรับคำถามสุดท้ายนะครับว่าเอ่อคำคำนิยามสำหรับคำว่าแฟชั่นนะสำหรับคุณคืออะไร
ก็เป็นตัวเองให้มากที่สุดตามเอ่อตามที่ว่าเราคิดว่าคุณ present ตัวเองออกมาเป็นยังไง แล้วคุณจะดูดีสิ
โอ้โอ้ดีดีน่าคิดนะอันนี้เหมือนผมเลยนะใส่เสื้อผ้าเพื่อเอ่อความมั่นใจในตัวเองใช่ไหมครับโอเคสำหรับอีกคนนะครับ
ก็เหมือนกันค่ะก็แต่งตามที่ตัวเองชอบแต่ถ้าเกิดมีเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็ตามก็ได้แต่ถ้าเราแบบไม่ใช่ตามแบบไม่ใช่สไตล์นั้นก็คือไม่จำเป็นที่ต้องตามเขาอะไรอย่างเงี้ย
โอเคอันนี้เลือกตามสไตล์ของตัวเองนะฮะไม่จำเป็นจะต้องว่าเราชอบแบบนี้แล้วก็พุ่งไปทางนี้อย่างเดียวเลยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคนะฮะตอนนี้เราอยู่กับสองสาว เอ้ย เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับสองหนุ่มหนึ่งสาวนะครับผมไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันบ้างครับผม
อ๋อชื่อโจค่ะ
โจครับ
นัดค่ะ
รัฐครับ
ชื่ออาร์มครับ
ครับผมคุณอาร์มนะครับผมเออวันนี้มาในสไตล์แบบไหนครับผมทั้งสามคนเลยอ่ะขอขอตัวแทนครับ
วันนี้เรามาล่าเหยื่อเราก็เลยมาในชุดทหารกันนะฮะ military
โอเคครับเป็นแบบโอ้โหทหารมาเลยนะฮะอ่าไม่ทราบว่ามีเอ่อแบรนด์ในดวงใจหรือเปล่าเดี๋ยวผมบอก
ก็มีวันที่วันนั้นใช่ไหมอาอาซาวา
อาสว่า
วันนี้ก็เป็นหนึ่งในดวงใจเหมือนกันบิ๊กทิรัตเนี่ย
อ๋อครับผมโอเคนะฮะแล้วสมมติว่าถ้าให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็น Runway ได้เนี่ยอยากให้ที่ไหนเป็น Runway ในมหามหาวิทยาลัยไอไอ เอ่อกรุงเทพมหานครครับ
เออก็เอาจริง Runway นี่เป็นได้ทุกที่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนใส่อะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองว่ามันเป็นแบบไหนอะค่ะ
เอาเอาเอาสัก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 ที่หนึ่ง
เอาสักที่อะค่ะงั้นชอบถ้าเป็นปิวถ้าส่วนตัวชอบถนนพระอาทิตย์ค่ะ
ถนนพระอาทิตย์นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไปแทรกระหว่างที่เขากำลังช้อปปิ้ง <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็เออสำหรับสุดท้ายนี้นะครับขอคำนิยามนะสำหรับคำว่าแฟชั่น คืออะไรครับผม
แฟชั่นเป็น Lifestyle ครับเป็นเป็นอยู่ที่ว่าเราถ้าสำหรับตัวผมมันอยู่ที่เราจะ mix and match ว่าว่าเราจะหยิบอะไรมาเข้ากับอะไรมันมันเป็นการ mix กันนะครับ
อืมครับผมโอเคฮะ
เออโดนแย่งไปแล้วคิดไม่ออกเลย
โดนแย่งไปแล้ว เอามาเหมือนกันก็ได้ฮะ
เหมือนกันค่ะ เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับแล้วเอ่ออย่างแรกสุดท้ายครับ
อ่า สำหรับแฟชั่นน่าจะเป็นตัวบ่งบอกยุคสมยุคสมัยทางประวัติศาสตร์มากกว่าคือแบบยุคนี้สมัยนี้เขาใส่อะไรกันยุคที่แล้วแบบเขาใส่อะไรกันในเรื่องของ season น่าน่าจะเป็นประมาณนี้มากกว่าใช่
อ๋อเราก็จะหยิบตรงนั้นมาใส่ใช่ไหมฮะโอเคนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับมากครับมาครับ
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Now, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
Damn, that's a cold ass honky.
rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was ninety-nine cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in bummy and grungy fucking man. I'm stunting and flossing and saving my money. And I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? A velour jumpsuit and some house slippers. Dookie brown leather jacket that I found. Dig it. They had a broken keyboard. I bought a broken keyboard. I bought a ski blanket. Then I bought a kneeboard. Hello, hello, my ace man, my mellow. John Wayne ain't got nothing on my fringe game, hell no.
I could take some pro wings, make them cool, sell those. The sneakerheads will be like,
ครับผมตอนนี้ฮะเราอยู่กับเต้ยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าไม่ทราบว่าวันนี้เต้ยมาในแบบไหนครับ
อ่าวันนี้ชุดของพี่วิกค่ะ ชุดพี่วิก Collection ใหม่
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมแล้วจะมีหนึ่งคำถามนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเอ่อกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากให้ที่ไหนเป็นโชว์ที่
กรุงเทพมหานครเหรอคะ
ครับ
อยากดูแบบว่า อะไรแก้วค่ะ
วัดพระแก้วโอเคฮะที่หามานี่คุณเต้ยแปลกที่สุดเลย
มีคนตอบมีคนตอบไปยังคะ
ไม่มีครับมันมีแต่พวกถนนนะที่มาคุณ
จริงเหรอเอาแบบหน้าวัดพระแก้ว
เต้ยนี่แปลก
Button up shirt, cause right now I'm up in her stunting. I'm at the Goodwill, you can find me in the I'm not I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in.
เจนสุดาค่ะ
อ่าครับผมเนี่ยวันนี้เอ่อพี่เจนมาในสไตล์แบบไหนครับ
เออ <laughs> ก็อาจจะเท่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบผสมผสมหวานหน่อย
อ่า อ๋อครับผมแล้วก็เอ่อ เอ่อถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นแฟชั่นโชว์อยากให้จัดที่ไหนครับผม
ๆโอ้จริงๆที่ที่ Elle Fashion Week ปีนี้จัดก็เป็นที่ที่แบบดีมากเลย อยากให้จัดในสวนในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ฮะ
ก็มีไปจัดที่สวนลุมพินีไปเรียบร้อยแล้ว ในโรงหนังโรงหนังก็เป็นสถานที่ที่แบบเราลุกคิดไว้ในใจด้วยเหมือนกันนะคะ
อ๋อ โรงหนังเลยฮะ
ใช่เพราะปีนี้เขาจัดในโรงหนังด้วยค่ะ
ว้าวสุดยอดมากเลยครับผมอ่าเอ่อคำถามสุดท้ายนะครับผมสำหรับเอ่อ เอ่อคำนิยามนะครับสำหรับคำว่าแฟชั่นเนี่ยคืออะไรครับ สำหรับคุณ
ก็คือมันก็คงเป็นความสนุกสนานอะไรเงี้ยเป็นความเป็นการเอ่อ บ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองผ่านแฟชั่นค่ะ
ครับ ว้าววันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
People want to be loved. All around the world, they're no different than us. All around the world.
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับงานเดินแฟชั่นโชว์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เรียกได้ว่าอลังการมากๆ และก็เต็มอิ่มสุดๆเลยนะครับผม และสำหรับคนที่เราไปสัมภาษณ์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่คำนิยามของคำว่าแฟชั่น ยึดมั่นนะครับในคำว่าใส่แล้วมั่นใจ ใส่แล้วต้องเอ่อดูดี แล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณด้วยนะครับเช่นเดียวกันกับผมนะครับผม เราจะใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้นะครับ แต่ขอให้เรามั่นใจและ เอาเสื้อผ้าเก่าๆเนี่ยลองมา mix ใหม่ดู คุณก็จะอาจจะได้แฟชั่นที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากติดตามกิจกรรมสนุกๆแบบผมและเพื่อนๆ Mono Star นะครับ ติดตามได้นะครับผมที่ Mono Star Channel ทาง YouTube ครับ และตอนนี้นะฮะได้เวลาอันเหมาะเจาะแล้ว ผมคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
People want to be loved.
All around the world, they're no different than us.